I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ผม Harry Channel เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในค่าย PG กันเหมือนเดิมแหละคุณผู้ชมมาขอมาลุยต้นไม้กันสักหน่อยแล้วกันก็หลังจากที่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะคุณผู้ชมเกมนี้ก็เดี๋ยววันนี้ขอมาลุยกันหน่อยเออว่ายังจะหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมหรือเปล่าป๋าครับผมก็ขอไม่พูดอะไรมากมายคุณผู้ชมกันเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามรับชมความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไปคุณผู้ชมขอเลิกเบรกก่อนเลยแล้วกันวันนี้ขอจัดเป็น feature ก่อนดีกว่าไม้แรกคุณผู้ชมไปฮะ ขอจัดเป็น feature ก่อนเออขอหอมปากหอมคอเขาเรียกว่าเรียกเรียกน้ำย่อยก่อนคุณผู้ชม <laughs> จะเรียกน้ำย่อยหรือจะเรียกน้ำตาวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยลุยฮะ ไปเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยตาแรกนะพี่เออ ตาแรกก็จะเอาเลยเหรอตาแรกก็จะเอาเลยเหรอ อืมเอ้ยจะบึ๊บเออยังดียังดีไปฮะลุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออสวยฮะ มาครับผมเออเพิ่มไป มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ re spin นะคุณผู้ชม ถ้าเข้าช่อง ช่องหนึ่งก็จะรีกลับไปสามรอบเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแต่ถ้า มาแบบไม่มาเนี่ยทำเป็นแบบเนี้ยก็เรียบร้อยฮะจบเกม game over ครับผมเรียบร้อย ก็ไม่เป็นไรครับผม ไปเราก็ต้องลุยกันต่อคุณผู้ชม ไม่มีอะไรมากมายฮะ ไม่น่าพูดเลยกำลังพร่ำเอ้าแล้วมาแล้วครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยสเกตติ้ว เออชึบชับโชมาเลยเหรอ โอ้โหเหลือจะเชื่อมาได้ไงลูกพี่ แต่มาก็ดีแล้วดิเออ เออจะไปตกใจอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปหมดแล้วคุณผู้ชมรวนหมดแล้วผมเครื่องรวนนะช่วงนี้ เออช่วงนี้เครื่องรวนบ่อย เอออันนี้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้ feature นะเมื่อกี้ <coughs> เราปั่นเข้าเองนะ ก็ถือว่าโอเคฮะนี่แหละที่ผมต้องการแต่ส่วนมากแบบโอ้โหยากคุณผู้ชมกว่าจะเข้าผมปั่นแบบ ก็สังเกตเลยทุกๆคลิปผมก็จะ หวดแต่ feature อย่างเดียวเลย free spin อย่างเดียวเลยผมไม่ค่อยได้จะค่อยได้ปั่นเลยนะคุณผู้ชม เข้ายากฮะ ก็อย่างที่บอกไว้ผมรับชมความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด้อ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้าใหม่ครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับ <coughs> ไปเดี๋ยวมาดูในเกมกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชม กำลังไหลเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพูดแล้วหายเลยเหรอเออยังมาอยู่ฮะ แจกมาสวยๆ ไปผม แจกมาสวยๆเออ มาก่อนเฮ้ย ดีครับผมเป็นต้นไม้สีทองคุณผู้ชมตอนนี้ ยังดีที่เป็นต้นไม้สีทองเออ ก็ดียังเพิ่มให้ เฮ้ยคูณเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดคุณผู้ชมเรียบร้อยลงแรงจริงครับผมหวานเจี๊ยบช็อตนี้โอ้โห เป็นไงล่ะเออ เฮ้ยแต่เมื่อกี้แปลกนะคุณผู้ชมเพิ่มปุ๊บ จิ้มปั๊บมาปุ๊บเลยแบบชุบชับโชว์เลยโอ้โหผมยังตกใจเลย <coughs> ก็เอาเป็นว่าเอาแค่แบบพอหอมปากหอมคอคุณผู้ชมไม่ไปต่อแล้วกันครับผมไว้เจอกันใหม่ฮะในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย